สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thetabbiesworld Channel ค่ะสำหรับวิดีโอวันนี้นะคะจะมาแกะกล่องลองบอร์ดนะคะ ก็อย่างที่หลายๆคนรู้กันนะคะ ว่าช่วงนี้สเก็ตบอร์ดเป็นอะไรที่แบบกำลังฮิตมาก แต่ว่าทับทิมอะไม่ได้อยากเล่นสเก็ตบอร์ดเพราะรู้สึกว่ามันอันตรายมากมันผาดโผนมากเกินไปที่จะต้องไปแบบกระโดดโน่นนี่นั่นไปออกไปขึ้น ramp อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกแบบน่ากลัวมากกลัวล้มค่ะอ่ะระหว่างนี้เราก็จะแกะ กล่องไปด้วยนะคะ ก็คือว่าทับทิมอะ ไปเห็นวิดีโอแนะนำใน YouTube แหละเป็นวิดีโอของคนจีนที่เขาเล่น เล่นอ่าลองบอร์ดอะค่ะ แล้วเป็นลองบอร์ดแบบ dancing อะแล้วแบบสวยมาก ก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยดูดีอะดูเท่อะก็แค่แบบไถไถไถไปข้างหน้าเฉยๆแล้วก็เดินบนเบาะเต้นบนเบาะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมดูไม่ยาก
ดูไม่ยาก
หรือเปล่า ก็ไม่รู้นะ เออ มันดูแบบไม่ได้น่ากลัว ไม่ได้ผาดโผนเกินไปอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าแบบ เออ มันน่าสนใจ ก็เลยไปศึกษานะคะว่าแบบว่าสเก็ตบอร์ดมันมีแบบประเภทไหนบ้าง ลองบอร์ด สเก็ตบอร์ด surfboard อะไรอย่างเงี้ยมันต่างกันยังไงอะไรประมาณนี้เนาะ สุดท้ายเราก็ได้ลองบอร์ดมานะคะ ก็ต้องบอกว่าไม่เคยเล่นลองบอร์ด ไม่เคยเล่นสเก็ตบอร์ดมาก่อนในชีวิต เราก็กลัวเหมือนกันว่าแบบ จะชอบหรือไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยสั่งแบบที่ราคาถูกที่สุดมา ราคารวมส่งนะคะ สั่งใน Lazada อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเนาะ เนี่ยราคาถือว่าเป็นราคาแบบมาตรฐานที่ส่งจากไทยแล้วแหละที่มันถูกที่สุดอะนะ แต่ก็รู้แหละว่าแบบมันมีหลายคุณคุณภาพหลายแบบใช่ไหมถ้าแบบแพงๆคุณภาพมันก็จะดีถูกปะแต่เราก็ไม่รู้ไงว่าแบบเราจะชอบหรือไม่ชอบไงเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราก็สั่งของถูกๆมาก่อนมาลองเล่นก่อนเผื่อเล่นไปแล้วหัวฟาดแล้วก็แบบไม่ชอบอะไรอย่างงี้ขึ้นมาเราก็จะแบบไม่ได้เจ็บตัวมากไงถ้าสั่ง ห้าพัน มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบเสียดายตังค์อะเนาะ ก็เลยเอาของแบบถูกๆมาก่อนนะคะ เอามาลองเล่นกันก่อนว่าแบบจะโอเคไหม ซึ่งอันเนี้ยสั่งจาก Lazada สั่งกดสั่งวันอังคารนะ เขาส่งของวันศุกร์ แล้วก็วันอาทิตย์ได้ของนะคะ ก็ถือว่าเป็นสินค้าที่รอนานที่สุดที่สั่งจาก Lazada แต่มันเป็นของคนจีนอะเนาะ ของส่งจากไทยนะคะ เดี๋ยวพิมพ์แปะลิงก์เอาไว้ให้ ว้าว เปิดออกมาแล้ว ก็แต่ว่าคนขายอะเป็นคนจีน คุยกับคนจีนเขาตอบเร็วมากนะคะ ร้านนี้ประทับใจ ว้าว ดูสิ มาดูกัน ห่อมาดีอยู่นะเนี่ย มีของแถมด้วย เราดูของแถมกันก่อนเนาะ ของแถมน่าจะ นี่ มีตัวกันกระแทกใช่ไหมสองอัน แล้วก็ ถุงนะคะ ถุงใส่บอร์ด ที่ซื้อร้านนี้เพราะว่าเขาแถมถุงใส่บอร์ดนี่แหละ เพราะว่าขี้เกียจไปซื้อเพิ่มเนาะ มันราคาแบบร้อยสองร้อยเลย นี่ของข้างใน อันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นประแจน้ำยาหล่อลื่น ใช่ไหม เนาะ ถือว่าของโอเค น่าจะมาครบแหละ เหมือนเห็นแวบๆว่าแบบเขาจะแถมไฟ ไฟกระพริบกระพริบมาด้วยนะ แต่ไม่รู้แถมหรือเปล่า มาดูบอร์ดกันค่ะทุกคน ห่อ bubble มา คือสภาพกล่องอ่ะ มันยับยุยี่มากเลยนะ เราคิดว่ามันน่าจะยับมาตั้งแต่ส่งมาจากจีนนะคะ ซึ่งในไทยน่าจะส่งโอเคอยู่ แต่ว่าไม่เป็นไร ไม่ซีเรียส เพราะว่าตัวบอร์ดอ่ะ มันแข็งแรงอยู่แล้ว เขาก็ห่อมาโอเค แกะอย่างไร ว้าว เป็นสี เรนโบว์นะคะ สีน่ารัก ขนาดอยู่ที่ หาโพยแป๊บหนึ่ง ขนาดน่าจะร้อยสิบแปด ร้อยสิบแปดเซนนะคะ ความกว้างก็ ยี่สิบสามจุดห้า ยี่สิบสามจุดห้าเซน อ่ะ อันนี้ล้อ ล้อมีตำหนิอยู่นิดนึงนะ ตำหนิเปล่าวะ น่าจะเปื้อนๆนิดนึงอ่ะ ไม่ ไม่ใช่ตำหนิ ซึ่ง เงียบ ล้อเงียบมาก หมุนได้โอเคนะคะ ล้อลื่น เหมือนมีรอยตำหนิอยู่นิดนึงนะคะ ตรงนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ไม่ซีเรียส โอเค เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันนะคะว่าการเล่นบอร์ดลองบอร์ดครั้งแรกของเราเนี่ยจะรอดหรือไม่รอดนะคะ บอกเลยว่าไม่เคยเล่นมาก่อนเหมือนกัน จะลองดูค่ะ